ไก่บ้าน มีนี่ตะไคร้ มีกับข่า กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็กะปิ ต้องเขียนจังเลยกะปินะคะ ไหน โอ้คนเห็นอยู่
ไม่รู้ ก็ไก่ก็เยอะนะ
ใส่เข้มแข็งเลย
เข้มแข็ง
โอ้อันนั้นเข้มข้น
เข้มข้น
เออ มะเขือเพียกระชายเกลือ มะกรูด
เขียเพี้ยนเลย
โอ้ไอ มะเขือพวงกระชาย ไม่มะกรูดใส่ไปเลยค่ะ รอบสุดท้าย มีพริกแดงก็หั่นใส่อีกนะอันนี้มันแกงมันเผ็ดแล้ว
โอ้
ยกกินเลย โอ้หวาน รสชาติดี
กินโอ้กินไปเบิดหลายหน่วยแล้ว โอ้ เนี่ยผิวแบบเนี้ยแซ่บกรอบ เนี่ย มันเหลืองนะ อร่อยพี่น้องจ๋า ยังออกไม่เยอะอันนี้ออกแค่ ชุดแรกแล้ว เห็นบ่สีแดงๆอ่ะ มาพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋ามากินตำบักฮงกินยามแลงกับบักฮงเฮิมเด้อพี่น้องจ๋านี่ลูกบักใหญ่เลยไปเก็บอยู่สวนมา แบ่งครึ่งหนึ่งตำกินบ่เบิด แล้วก็มาสับๆพี่น้องจ๋า มาแบบฟ้าวๆลวกๆเนี่ยพริกกะเหรี่ยงพริก นี่เผ็ด พยายามตัดนี่ตำแล้วพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เสิร์ชบ่กินเผ็ด ย่านพ่อใหญ่เสิร์ชเผ็ด ปรุงรสไปก่อนปรุงรสก่อนใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะลืมไป เพราะว่ามันเป็นบักฮุงเหิมนัวพี่น้องจ๋ามะกอกสุกๆพี่น้องจ๋า เห็น ใส่สัก2 ลูก กอกมันลูกเล็ก หอมน้ำลายแตก จ้าถ้าเฮาตำบักกอกเฮาอย่าไปใส่บักนาวหลายหรือบ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะบ่แซ่บเลย โอ้ยหอมบักกอกหลายพี่น้องจ้ะ แล้วปลาแดกนงๆเลยพี่น้องจ้า นี่ปลาแดกพี่น้องมักบ่ ตำหยังก็ใส่แซ่บพี่น้องจ้าเอาตอนนิดนึง จ้า ไปก็ใส่น้ำมะขามนิดนึงเนาะ พี่น้องจ้าเดี๋ยวยังค่อยชิมดูว่ามันสมไป จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะชิม พอดีก่อนยังค่อยใส่ น้ำตาลนิดนึง
ตำบักหุ่งเพิ่มครับพี่น้อง กินได้บ่หมดนี่ตำบักหุ่ง
พี่น้อง แตกต่างกันแต่ก็หวานทุกต้นอ่ะ มันจะมีต้นหนึ่งหวานมากๆหวานแล้วก็เนื้อหนา โอเคเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า จุดชั่วข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยตักไป น้องจ๋ามาเด้อพุ่นน่ะพ่อใหญ่เสือกินตำบักหุ่งล่ะ ตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่พริกกะเหรี่ยงปลาแดกโอ้หอมแซ่บ ยามแลงบางทีมันก็คิดอยากแน่นี่ บักหุ่งเหิมกรอบๆหวานๆพี่น้องจ๋ามามากินฮอดอีสานบ้านเฮา
ตักใส่บ้านเนี่ยตักใส่ตลาดเลย
ตำบักหุ่ง ปลาแดกกะโน้งนงหอมแซ่บพี่น้องจ๋า มาจ้ามากินข้าวก่อนโอเคนะ
มัน นำเลยเสียดายมันเนี่ย